ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังนะครับ ในช่องบุญนําหมูป่าม.11นะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะครับ เมื่อนี้นะครับก็ มาถ่ายทำควายนะครับให้เบิ่งนะครับ ควายนี่เพิ่งคลอดนะครับเพิ่งคลอดลูกนะครับมื้อนี้ยังมาแรงนะครับเนาะ ใกล้จะเข้าคอกแล้วนะครับกินนมนะครับ กินนม เพิ่งจะคลอดได้8 มื้อนะครับได้8 มื้อนะครับในอาทิตย์เดียวนะครับนี่ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กับ1 วันนะครับ กำลังกินนมอย่างอร่อยนะครับเนาะครับแม่เพิ่นก็เป็นลูกตัวที่3แล้วนะครับก็คลอดง่ายนะครับ ครับก็ ครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ การเลี้ยงงัวกับเลี้ยงควายนะครับเนาะครับผมก็เลี้ยงทั้งสองอย่างนะครับจะเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ว่า แตกต่างกันหลายหน่อยส่ำใดนะครับ ครับเลี้ยงงัวนี่ก็ดีนะครับ ดีคนละแบบนะครับ แต่ว่าอยากรู้นะครับว่า ดีหน่อยดีหลายส่ำใดนะครับ ครับผมจะมาเล่าเรื่องควายก่อนนะครับเรื่องควายนะครับ ควายนี่ก็ ให้ปีละลูกนะครับ เหมือนกันนะครับ จะดีอยู่นะครับ ให้ปีละลูกนะครับ1 ปีต่อลูกครับผม กะ เพื่อนนี่นะครับ กินยายามมื้อเช้านะครับ กินยายามมื้อเช้านะครับ สายแน่ก็ต้องได้เอามาเขา ห่ม เอานอนน้ำเขาห่มนะครับเนาะเพราะว่าเพื่อนนี่นะครับ เป็นสัตว์ที่ขาดน้ำบ่ได้นะครับ ต้องนอนในน้ำนะครับ แดดร้อนก็ต้องนอนน้ำนะครับ ไปไสมาไสก็ต้องได้กลับขึ้นมาแล้วครับ ช่วงนี้ครับช่วง10 โมงนี่10 โมงไปหาเที่ยงต้องกลับขึ้นมาเอาเพิ่นเขาห่มนะครับ นอนน้ำเขาห่มนะครับ บุคคลที่จะเลี้ยงนะครับเลี้ยงควายนะครับ ก็ต้องมีหนองน้ำนะครับหนองน้ำหรือว่าหนองสระนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ในสถานที่ในที่ของตัวเองนะครับ ในที่ดินของตัวเองนะครับ ก็ดีนะครับก็จะเลี้ยงได้ดีนะครับ เพราะว่าเพิ่นกินง่ายครับเพิ่นนี่กินง่ายนะครับข้อดีของเพิ่นกินง่าย หญ้าเพียนๆหญ้าเหียนๆนะครับก็กิน อิ่มนะครับ กินเล็มเล็มดีครับผม การอยู่อาศัยของเพิ่นนี่ก็เป็นการอยู่ง่ายนะครับ อยู่กันเป็นฝูงนะครับ เป็นฝูงจังไดติ ข้อดีของเพิ่นนะครับ ก็คือ เพิ่นไปเพิ่นจะไปเป็นหมู่ครับผม เพิ่นสิมีจ่าฝูงออกหน้านะครับ เพิ่นไปเป็นหมู่นะครับเพิ่นนี่ เพิ่นจะไปกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มนะครับ แต่ละครัว แต่ละครัวนะครับแต่ละคอกนะครับเพิ่นจะเป็นกลุ่มนะครับ ครับ แตกต่างกับงัวนะครับงัวนี่ โตยางกับยางนะครับ บอกหน้ายางแบบบ่ท่าไผละนะครับ บ่ท่าผู้ใดนะครับเนาะ ตัวลำก้นก็อยู่ไกลหูนะครับก็เป็นเหตุให้เฮาเกิดอารมณ์บ่ดีนำเครียดนำนะครับก็ดีคนละอย่างนะครับเนาะ ครับผมก็จะเลี้ยงควายนะครับ ควายนี่ก็